เรามาอยู่กันที่ Quincy Market Boston ครับ ที่บอสตันครับ นอกจากจะมีมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง Harvard Boston College Boston University MIT Berklee College of Music และอีกมากมายก่ายกองนะครับ ก็ยังเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์อเมริกาเลยนะครับ การสร้างชาติอเมริกาเริ่มต้นที่นี่ แล้วก็ที่แห่งนี้ครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ Quincy Market ก่อนนะครับ เป็นสถานที่ที่ปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นคล้ายๆกับเป็นร้านอาหารมากมายครับ แล้วก็มีที่ให้นั่งทานอาหารในชั้นบน นี่ผมมาเป็นเวลาเช้านะครับ ก็คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เลยสามารถที่จะนั่งทานอาหารกันได้อย่างสบายๆ ชิลๆนะครับ ลองชมบรรยากาศนะครับ ชั้นบนเนี่ยเขาออกแบบไว้ให้ได้นั่งทานอาหารกันท่ามกลางบรรยากาศของตลาดโบราณนะครับ คือก็จะมีป้ายร้านค้าเก่าๆ อยู่เต็มไปหมดนะครับ มองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นเมืองบอสตันเก่าอยู่ข้างนอกนะ สวยงามมาก ก็จัดว่าเป็นเรียกว่าเป็น food court ที่แบบอลังการงานสร้างมากครับ ก็ถ้ามาแล้วก็ได้มานั่งทานที่นี่ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปเดิน Freedom Trail กันครับสำหรับ The Freedom Trail เนี่ยเป็นระยะทาง 4 กิโลเมตรนะครับ เดินผ่าน 16 สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอเมริกาตามเส้นทางอิฐแดงไปเลยนะครับ จุดแรกที่ผ่านครับ Boston Massacre Site นะครับ ตรงนี้ครับชาวบอสตันได้ปะทะกับทหารอังกฤษนะครับเมื่อปี 1770 เสียชีวิตที่นี่ 5 คนแล้วก็ทำให้ยืดยาวกลายเป็นชนวนให้มีสงคราม Revolutionary War นะครับ นี่ครับคือเส้นทางอิฐสีแดงครับที่เราเดินตามไปไม่หลงแน่ครับ ก็เดินเข้ามาจนถึง Old State House นะครับ ซึ่งก็คือสถานที่ข้างหน้าของไอ้ Boston Massacre เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการเก่าของคนอังกฤษนะครับ ที่สมัยก่อนเขามาปกครองบอสตันอยู่ เดินต่อไปครับ ตามเส้นทางผ่านเมืองเก่าเมืองแก่ไปนะครับ ตามอิฐสีแดงที่ปูที่พื้นไป อันนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับ เราจะสามารถเดินย้อนมาจากอีกทางก็ได้ หรือจะเดินจากทางที่ผมไปก็ได้ มาถึง Old South Meeting House นะครับ สถานที่นี้มีความสำคัญมากครับ Tea Party เริ่มต้นที่นี่ครับ Tea Party ก็คือการที่ชาวบอสตันไม่พอใจเกี่ยวกับการโดนเก็บภาษีชานะครับ เลยเอาชาไปทิ้งทะเลหลายหีบเลย ที่นี่ครับเป็นที่ที่เขามาชุมนุมกันก่อการกันนะครับ รวมคนได้ 5,000 คน แล้วก็เริ่ม Revolutionary War ที่นี่ ส่วนตรงนี้ครับ Old Corner Bookstore ก็เป็นร้านหนังสือ เก่าแก่ของที่นั่น เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ร้านหนังสือแล้วนะครับ เป็นร้านอาหาร แต่ว่าเป็นอาคารพาณิชย์ที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกา มาถึง Old City Hall ครับ Old City Hall ก็คือเป็น City Hall เก่านะครับ แต่ปัจจุบันกลายเป็นร้านสเต็กครับ Ruth's Chris นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะใครอยากจะเข้าไปสัมผัส มนต์ขลังของ Old City Hall ก็ไปกินสเต็กได้นะครับที่นี่ แล้วก็ Old City Hall นะครับก็จะอยู่ติดติดกับโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดของ อเมริกาเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้มาดูทีหลัง แต่โรงเรียนแห่งนี้เป็นที่ที่เบนจามินแฟรงคลินเขามาเรียนอยู่ครับ ก็เลยมี อนุสาวรีย์ตั้งอยู่นะครับ ตอนนี้คือโรงแรม Omni Parker House นะครับ เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังเปิดอยู่ของอเมริกา เพื่อนผมเคยบอกว่าที่นี่ผีดุนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยลอง นี่ครับ โรงเรียนแห่งแรกของบอสตันครับ Boston Latin School ครับ เปิดทำการตั้งแต่ปี 1635 นะครับ และก็ยังเปิดอยู่จนปัจจุบันครับ แต่ย้ายไปอยู่เฟนเวย์นะครับ King's Chapel Burying Ground ครับ เป็นสุสานที่เก่าแก่ที่สุด ในบอสตันเลยนะครับ ที่นี่เขาบอกกันว่าคนที่ฝังอยู่ที่นี่นะครับ มีบุคคลสำคัญมากมายก่ายกองนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือจอห์นวินโทรปนะครับ เป็น governor คนแรกของแมสซาชูเซตส์อีกคนคือแมรี่ชิลตัน ผู้หญิงคนแรกครับที่เดินลงจากเรือเมฟลาเวอร์เมื่อปี 1620 เรือเมฟลาเวอร์เนี่ยประวัติศาสตร์ก็บอกเป็นเรือที่เดินทางมาจากอังกฤษมาสู่แผ่นดินใหม่ครับ โดยที่ นักแสวงบุญได้เดินทางกับเรือลำนี้ด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกมาที่อเมริกาแรก ๆ เลย สุสานนี้ครับเขาบอกว่าป้ายหิน ชื่อเนี่ย สวยที่สุดอยู่ที่นี่ครับ ลักษณะกะโหลกของเมื่อสัก 300 ปีที่แล้วกับวันนี้นะครับ ก็ ต่างกันบ้างเหมือนกันครับ เก่าแก่จริงๆครับที่นี่ ตรงนี้ครับ หลายคนที่มามีคำถามว่ามันคืออะไรครับ มันคือช่องระบายอากาศรถไฟใต้ดินครับ รถไฟใต้ดินที่เนี่ยเป็นแห่งแรกของอเมริกาสร้างตั้งแต่ปี 1896 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือที่ระบายอากาศ ซึ่งต้องมาใช้เนื้อที่ของสุสานบ้างเป็นบางจุดนะครับ เราเดินตามทางต่อไปครับ เจอ Granary Burying Ground นะครับสำหรับตรงนี้นะครับเป็น สุสานอีกแล้วครับ แต่เป็นสุสานที่ ฝังศพของบรรดามวลญาติของ เบนจามินแฟรงคลินนะครับ อยู่ที่นี่แล้วก็มีคนเก่าคนแก่ ของบอสตัน อยู่มากมายเต็มไปหมดนะฮะ ก็เดินดูป้ายหลุมศพ เดินดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆสำหรับเราเนี่ยมาเองนะก็ไม่ได้มากับไกด์แต่ก็โชคดีครับว่า เราเข้ามาพร้อมๆกับทีมที่เขามาพร้อมไกด์แล้วก็ลองเงี่ยหูฟังดูบ้างก็เลยได้ความมาว่าไอ้ตรงกลางที่เห็นสูงๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับก็คือ โซนของ เบนจามินแฟรงคลินแต่เบนจามินแฟรงคลินไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ แต่ตรงนี้จะมี ญาติมี ภรรยาอยู่แถวนี้ครับ นี่ก็คือสุสาน Granary Burying Ground นะครับ หลังจากนี้ครับ เราก็เดินไปตามทางก็ถึง Boston Common เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกานะครับ ตั้งแต่ปี 1634 ก็บรรยากาศดีครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับ มองไปเนี่ยก็จะเห็น Massachusetts State House นะครับ ซึ่งเป็นที่ทำการของรัฐบาล สร้างเมื่อประมาณ 1795 ถึง 1798 หลังคาประดับด้วยทองคำนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้ครับ ตั้งอยู่ไม่ไกลจาก Beacon Hill นะครับ ซึ่ง Beacon Hill เนี่ยเป็นที่ที่หรูที่สุดของบอสตันแล้วก็หรูที่สุดในอเมริกาแห่งหนึ่งเลยนะครับ ราคาอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้เรียกว่าแพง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 โคตรๆนะครับ เป็นล้านล้านเหรียญนะครับ ที่เห็นอยู่แต่ละ unit เนี่ยนะครับ ก็คนที่นี่ก็เรียกว่าต้องเป็นระดับมหาเศรษฐีหรือไม่ก็ผู้ที่เก่าแก่ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ Acorn Street ครับเป็นถนนเก่าแก่อายุกว่า 200 ปีแล้วครับ พื้นมันจะเป็นหินนะครับ เป็นที่ถ่ายรูปตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนเรามาเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ก็เลยถ่ายได้แค่นั้นแหละสำหรับตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนนะครับ การจอดรถเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ ข้างทางสองข้างเนี่ยก็ต้องมี permit นะถึงจะจอดได้แล้วก็ต้องหาที่เอารายวันนะครับ วันนี้ได้ที่นู่น วันนั้นได้ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นความท้าทายของคนมีสตางค์นะครับ เราก็มาเดินดูมาชมความสวยงามของที่อยู่อาศัยของคนที่มั่งมีของบอสตันกันนะครับ แล้วพอหลังจากนี้ปุ๊บก็จะไปนั่งพักกันที่ Boston Public Garden ครับ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ Freedom Trail แล้วเราจบเรื่อง Freedom Trail เรียบร้อยครับ มาอยู่ที่สวนสาธารณะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สวนสาธารณะนี้ก็จะมีชื่อเสียงที่เรือเป็ดครับ ใครมาก็ต้องมานั่งเรือเป็ดแบบนี้นะครับ หมดแล้วครับสำหรับการเดินทางมา Freedom Trail นะครับ อาจจะไม่ได้ครบทุกจุด เพราะว่าเราเลือกเริ่มจากตรงประมาณ Quincy Market นะครับ แล้วก็เดินย้อนมาถึง Boston Common
ก็เดิน Freedom Trail กันนะครับ แล้ววันนี้ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Boston Public Garden นะครับ ก็นั่งพักครับเดินเยอะวันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะเดินเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรามาท่องเที่ยวในบอสตันกันต่อครับ จะไปดูทั้งมหาลัย ไปดูทั้งถนนสายช้อปปิ้ง Newbury Street ลง duck tour ด้วย อีกหลายอย่างครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ episode ที่ 15 ครับ